สวัสดีครับ ท่านที่ติดตามช่อง YouTube ของบุญช่วยมีจิตครับ ผมเคยตั้งใจไว้นานแล้วว่าจะนำเสนอชีวิตส่วนตัวบางส่วน บางครั้งบางคราซึ่งได้ทำกิจกรรมตามความฝันสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง มานำเสนอท่านผู้ชม ซึ่งบางเรื่องก็ได้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรไว้แล้ว แต่หลายท่านคงยังไม่ได้อ่านไม่ได้ติดตาม เพราะว่างานเขียนส่วนใหญ่ก็อยู่ลักษณะ เขียนเองอ่านเองทั้งนั้น วันนี้ก็เลยตั้งใจว่าอยากจะให้เป็นหลักฐาน เป็นสื่อที่ใครๆสามารถเข้าได้ ก็จะลองอัดคลิปลง YouTube ดูนะครับ ท่านที่กรุณาติดตามช่องนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ